สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันอังคารที่1ตุลาคม อุ๊ยวันนี้มีเลขอะไรในใจหรือยัง ท่านผู้ชม แม่เมื่อวานนี้น้องตั้งใจไปเคาะแผนอะไรนะปฏิทินลุงไพอีกแล้ว นะ ท่านผู้ชมนะก็เอาอีกแล้วสร้างแรงบันดาลใจให้หมออีกแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับเช้าวันที่1ไอ้เราก็ไม่มีเลขในหัว นะท่านผู้ชมก็ต้องเอามาดูกันแหละนะต้องรอมาดูกันว่าวันนี้นะใครจะเป็นคนที่ โชคดี ต้อนรับน้ำท่วม <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันนะโชคดีต้อนรับน้ำท่วมนะเพราะว่าเห็นบอกว่าฝนจะตกจนถึงวันที่3ตุลาคมท่านผู้ชม เมื่อวานนี้บ้านท่านฝนตกกันไหมคะ หลังจากที่เราบอกไปแล้วนะท่านผู้ชมว่า ฝนตกแน่และฝนตกหนักด้วย แล้วปรากฏว่าท่านผู้ชม หลายพื้นที่นะน้ำท่วมกันไป น้ำท่วมไม่พอไฟดับอีกต่างหาก อย่างเมื่อวานเนี่ยปทุมธานีโหไฟดับเป็นวงกว้าง แต่ก็โอเคดับไม่นานดับ เขาเรียกว่าดับลุกลามไปจนถึงอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม call center ก็รับโทรศัพท์ไม่ได้ ระบบ call center ของการไฟฟ้าภูมิภาค ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ท่านผู้ชม1129นี่ขออนุญาตเลยนะ ฟ้อง ปกตินะเกิดไฟดับเนี่ยนะมันจะต้องรับโทรศัพท์ได้ไหม นะแต่นี่คือโทรศัพท์ก็รับไม่ได้เช่นเดียวกัน นะ ท่านผู้ชม นะ วันนี้เรายังต้องเผชิญกันต่อไปค่ะนะวันนี้เราต้องเผชิญเรื่องฝนตกเรื่องน้ำท่วมกันต่อไปบางคนก็ใจตุ้มๆต่อมๆใจตุ้มๆต่อมๆจากอะไรอ่ะ ก็โห มันจะมาอีกไหมวะ โดยเฉพาะแม่สายจะมีน้ำป่าไหลหลากมาอีกไหมนะ บางบ้านเพิ่งเก็บ ดินหินดินทรายโคลนเอยอะไรต่อมีอะไรเอยกันเสร็จไป มันจะมาอีกไหมนะ เอ๊หรือว่าเราควรจะใช้เงินหมื่นไปซื้อถุงทรายก่อนดีกว่านะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยนะมันก็ มีระยะเวลา1 เดือนใช่ไหมอีกตั้ง1 เดือนแน่เพราะวันนี้เพิ่งวันที่1 ตุลา ดีไม่ดีเดือนกว่าๆด้วยเพราะพฤศจิกาฝนก็ยังตกอยู่ เราก็จะไปซื้อถุงทรายหรือไปซื้ออะไรที่มันป้องกันน้ำท่วมเข้าบ้านก่อนดีไหมนะ เงินหมื่นที่ท่าน ต้องบอกอย่างนี้นะเงินหมื่นที่ท่านได้ แนะนำนะคะส่วนหนึ่งนอกจากเอาไปลงทุนแล้วการลงทุนกับเรื่องบ้านก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเราไม่อยากสูญเสียทรัพย์สินนะ เมื่อวานนี้มีท่านหนึ่งโทรศัพท์มา บอกว่า คุณหมอครับ เนี่ย ที่บ้านผมเนี่ย เอาไปลงแต่กันตอนนี้ที่ขายดีคืออะไรรู้ไหม ร้านเหล้า เอาไปลงแต่ขวดเหล้า นะเอาไปลงแต่ขวดเหล้าครับผม ได้เงินหมื่นเงินมา ไม่ได้ไป อะไรยังไงหรอกเอาไปกินแต่เหล้า กินเหล้าแล้วมันก็พูดตามตรงท่านผู้ชมถามว่าคนรวยคือใครอ่ะ เหล่าบรรดานายทุนไง นะไม่ใช่เหล่าบรรดา ร้านค้านะร้านค้าก็อาจจะได้กำไรเปอร์เซ็นต์บางส่วนนะแต่ว่านายทุนเนี่ย ได้เป็นหลักเลยได้เป็นหลักเลย ก็แต่มันก็ไปบังคับเขายากนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า อย่างว่าแหละท่านผู้ชม ไม่มีใครไปบังคับคนใช้เงินได้อะและให้เงินเขาเป็นเงินสดอะเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะสามารถใช้เงินของตัวเองได้อะนะคะ นะก็ เรียกว่าน้ำมาคราวนี้ มีผลกระทบหลายส่วน เงิน10,000 บาทก็จะต้องเอาไปใช้ กับเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม และดีไม่ดีท่านผู้ชม พอน้ำท่วมขึ้นมาส่งผลให้เงินหมื่นเฟส2ยืดออกไปอีก เพราะว่าเงินไปลงกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
เงินหมดนะ
เงินหมดนะจะบอกหมดไม่ได้สิ มันโดนดึงไปใช้ โดนดึงไปใช้ เขาบอกว่าอาจจะได้มาแค่สัก 5,000 ก่อนเฟส2 5,000 ก็เอา อันไหนก็ดี ดีทั้งนั้นน่ะท่านผู้ชมดีกว่าไม่ได้ นะแต่ถ้าได้เต็มที่ก็จะดีกว่านะคะ วันนี้ เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมไม่พอนะท่านผู้ชม เรายังต้องมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง ซีมาเคยปักตะไคร้ไหม
ไม่เคยนะ ตกก็ตกนะคะ
ท่านผู้ชม บางครั้งมันก็เป็นเรื่องยากไงทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้ของเรา เวลาเราจะทำงานอะ งานที่ต้องเป็นอยู่ในที่กลางแจ้งอะบางครั้งเนี่ยการปักตะไคร้ท่านผู้ชมก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะ
เป็นความเชื่อนะคะ
เอ้ยสบายอกสบายใจ
ไม่รู้จะทำ อะไรแล้วก็ต้องลองปักดูสักหน่อย
เข้าพรรษาที่ผ่านมา พี่ชาย ปักตะไคร้นะ
ค่ะ
พี่ชายบอกว่า หาคนมาปักตะไคร้ให้ <laughs> เขาบอกว่าปักตะไคร้เนี่ยต้องใช้สาวพรหมจรรย์ ท่านผู้ชม เขาบอกไปหาแล้วก็ไม่ตกจริงๆด้วยนะเขาบอกทั้งที่ตอนนั้นฝนตกหนักมากเลยนะ
ค่ะ
ในช่วงวันงานไม่ตกเลยนะท่านผู้ชมอย่าว่าไปเขาบอกความเชื่อก็คือความเชื่อแต่ถึงยังไงแล้วก็ดีกว่าไม่ทำอะไร นะตอนนี้มีทั้งเอาสรุปง่ายๆเลยวันนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
อะไรฮะ
ข่าวดี น้ำมันลดราคาค่ะ
อืม
นะเฮ้ยหมอเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า อะไรอะ95ตอนนี้เหลืออยู่34ละ
ค่ะ
ท่านผู้ชมบอกว่าอ้าวแล้วหมอไม่ได้ขับรถเหรอเวลาเติมน้ำมันไม่เคยดูเลยว่าน้ำมันราคาเท่าไหร่
ไม่เป็นข่าวนะบางที
ที่ห น้าปั๊ม
ค่ะ
แล้วมันก็ลดลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเหลืออยู่34แล้วเนี่ยท่านผู้ชมนะ
อืม
เห็นออกมาบอกว่าอะไรวันนี้ราคาน้ำมันลดนะคะเอามาดูกันท่านผู้ชมว่าวันนี้ราคาน้ำมันลดลงไปเท่าไหร่
ค่ะก็ลดลงไป30สตางค์นะคะส่งผลทำให้เช้านี้นะคะ E85 อยู่ที่32บาท59สตางค์นะคะ E20 32บาท84สตางค์แก๊สโซฮอล์91ค่ะ34บาท58สตางค์แก๊สโซฮอล์95นะคะ34บาท95สตางค์นะคะแล้วก็เบนซิน43บาท14สตางค์ซุปเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์95 43บาท54สตางค์นะคะแหมมองไกลๆนี่เลข8กับเลข9นี่คล้ายกันเลยนะคะ
คือหลายท่านเนี่ยน่าจะดีใจนะเพราะว่า น้ำมันราคาลด แต่ในความคิดหมอนะ เอ๊ะมันน่าจะลดได้อีกนะท่านผู้ชมตอนนี้เงินบาทแข็งตัว
อืม
เงินบาทแข็งตัวแล้วตอนนี้เอ๊ะวันนี้เงินบาทราคาเท่าไหร่นะ เงินบาทวันนี้ราคาอ้าวทำไมตัวเลขหายไปไหนล่ะเนี่ยฮะนะเงินบาทค่าเงินบาทอยู่ที่ อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้หุ้นไม่เกี่ยวกันนะ ค่าเงินบาทแข็งตัวเนี่ยราคา น้ำมันมันควรจะลดไปกว่านี้อีกไหมในความคิดเรา มันน่าจะลดไปกว่านี้อีกนะท่านผู้ชมทำไมมันลดลงไปแค่30สตางค์เองอะ ก็นี่ไงก็เราให้ นายทุนเขาเป็นนายทุนผูกขาดไงท่านผู้ชมตอนนี้โห ไม่ได้ตามเลยเมื่อวานนี้ดูอยู่ว่ามันลดลงไปอีกนี่ลงไปอีกท่านผู้ชม32บาท45สตางค์ ลดลงไปตั้งหลายสตางค์แล้ว ราคาน้ำมันลงแค่30เนี่ยนะ วันนี้ตีตายเลยนะ ท่านผู้ชม ตอนนี้ดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่32.45 บาท 32.45 บาท ท่านผู้ชมอุ้ยไม่เห็นตัวเลขนี้นานมากแล้วนะ ไม่เห็นตัวเลขนี้นานมากแล้วนะ เว้ย หรือยังไง หรือยังไง มันจะลงไปอีกใช่ไหมเดี๋ยวนะ แล้ว ราคาน้ำมัน จริงๆแล้วจากการคาดการณ์ถ้าราคาเงินบาทแข็งตัวขนาดนี้32.45 บาทเนี่ยท่านผู้ชม ราคาน้ำมันอ่ะมันควรจะลดลงไป ตามค่าเงินบาทนะ อันนี้มันลงจากตั้งแต่รุ่น36 36อยู่ประมาณ37ฮะ35 36แล้วก็ตอนนี้ลงไปอีก32.45 บาท ซึ่งเหรียญ1เหรียญของเขา ถ้าลงไปตอนนี้ลงไปอีก30สตางค์ โอ้ มันควรจะลดมากกว่านี้ยังไงก็ต้องลดมากกว่านี้ ค่าน้ำมันอ่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่ลงมาแค่30สตางค์แล้วแหละ ต้องลดลงไปกว่านี้ค่ะ โอ้แล้วเกิด ค่าเงินบาทลงไปถึง30ได้เนี่ยนะโอ้โห ไม่ต้องทำอะไรค้าขายกันพอดี อ่ะนะอ่ะก็แต่ถือว่าเป็นข่าวดีนะท่านผู้ชมแล้วก็คาดหวังไว้ว่าวันพรุ่งนี้วันมะรืนราคาน้ำมันจะลดลงไปอีกนะคะเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยเป็นการสนับสนุนคนที่ประสบ ภัยกันตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการประสบภัยเนี่ยท่านผู้ชมไม่ใช่ประสบภัยแค่ในจังหวัดของทางภาคเหนือเท่านั้นแล้วนะคะภาคอื่นๆก็โดนน้ำไปด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาดูซิอุตุ ดูอุตุก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีภาคไหนที่โดนกันไปบ้างค่ะ
ในส่วนของอุตุนะคะวันนี้ก็มีการ แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยสีขาวเหลืองแดงนะคะปรากฏว่าพื้นที่สีแดงเนี่ยจะอยู่บริเวณภาคเหนือซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีทางภาคอีสานด้วยพื้นที่สีเหลืองค่ะครอบคลุมในส่วนของหลากหลายพื้นที่เลยนะคะยกเว้นบริเวณภาคใต้นะคะที่ค่อนข้างจะปลอดโปร่งเป็นพื้นที่สีขาวนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีฝนตกนะคะทีนี้มาดูในส่วนของการพยากรณ์อากาศค่ะเป็นการรายงานสภาพอากาศประจำวันอังคารที่ 1 ตุลาคม 6 โมงเช้าวันนี้ถึง 6 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะระบุว่าพื้นที่ภาคเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งพบได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งพบได้ที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ พื้นที่ภาคตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักในบางแห่ง พบได้ที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง มีฝนตกหนักในบางแห่ง จะพบฝนตกได้ที่อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และกาญจนบุรีค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนจะตกที่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ฝนจะตกที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนั่นเองค่ะ
นะมาดูพื้นที่เหลืองแดง นะ เห็นแล้วตกอกตกใจ ท่านผู้ชม โอ้โห
อยู่ภาคเหนือหมดเลยนะคะ
นะ
ภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
สีแดงเป็นนางเงือกเลยนะอีกนิดนึงก็จะได้หางปลาแล้วนะ
mermaid นะ
mermaid นะท่านผู้ชม ผมสยาย สวยเก๋เลยท่านผู้ชมอย่าหาว่าหมออะไรนะ มโนนะท่านผู้ชมนะแต่ว่า
เหมือนจริงๆนะ
ดูเป็น mermaid เลยต้อนรับฝนตกนะท่านผู้ชมแล้วดูซิพื้นที่ที่โดนน่ะก็พื้นที่เดิมๆน่ะเชียงรายเชียงใหม่พะเยาลำปาง อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่รอบนี้ก็รู้สึกจะโดนมากขึ้นมีแพร่น่านอะไรอย่างนี้ด้วยท่านผู้ชมรวมถึงภาคอีสานตอนบนแต่ท่านที่เห็นในพื้นที่สีเหลืองเนี่ยค่ะนะ ก็ตกไม่น้อยนะท่านผู้ชมดูอย่าง เมื่อวานเนี่ย เห็นเขาออกมาบอกว่าอะไร ออกมาบอกว่า10 นาที ฝนตกที่อุดร10 นาทีเท่านั้นแหละ ท่วม
ทำไมฮะ
นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่10 นาทีเท่านั้นแหละมันตกลงมาเป็นห่าใหญ่เลยคุณหมอ แล้วตกไม่หยุดเลย นี่คนขับรถ กระบะเนี่ยนะ ท่านก็ไม่สงสารคนขับขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะเขาจอดไว้อยู่แต่ฝนตกหนักจริงท่านผู้ชม <coughs> สำหรับท่านที่ อยู่ในพื้นที่อีสานท่านจะรู้กันอยู่แล้วอะนะว่าฝนมันตกหนักจริงๆอะนะมีพื้นที่อุดรตรงอื่นอีกนะไปดูกันท่านผู้ชมเห็นบอกว่าหน้าสถานีตำรวจนะ ก็มีนะท่านผู้ชมที่มีน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ ว่าง่ายๆคือจริงๆก็ฝนตกทั่ว
อืม
ตกทั่วประเทศเมื่อวานนี้นะ
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำกันไปนะ แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ มีภาพอะไรอีก นะ อ่ะอันนี้คือที่อุดร นะที่อุดร นอกจากที่อุดรแล้วนะท่านผู้ชม อ่ะกลับไปดูนะในส่วนของภาคเหนือบ้าง เพราะว่าคืออุดรนี่ เขาเป็นแหล่งการค้านะของอีสานนะก็ต้องพูดถึงเขาหน่อยจริงๆหลายพื้นที่แหละที่โดนน้ำท่วมกันในส่วนของพื้นที่ทาง ภาคอีสานอันนี้ภาคเหนือจังหวัดเชียงราย นะ เชียงรายค่ะนะ ตอนนี้ก็ยัง เชื่อว่าหลายคนยังตื่นตระหนกกันอยู่เพราะว่าฝนตกหนักจริงๆแล้วก็กลัวเรื่องน้ำป่าไหลหลากนะกลัวเรื่องน้ำท่วมฉับพลันกันอยู่เพราะว่าเขาเฝ้าระวังกันทั้งคืนเลยท่านผู้ชมนะว่าเอ๊ะเนี่ยน้ำมันเทียบตลิ่งแล้วนะ จะน้ำท่วมไหมนะคืนนี้เราจะได้นอนไหมนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เขามีการอัปเดตกันมาในแต่ละพื้นที่นะ ในแต่ละอำเภอท่านผู้ชมบางพื้นที่ก็ล้นตลิ่งขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกนะแต่บางพื้นที่ก็ลดลงแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
คือจริงๆเนี่ยเชียงรายต้องบอกว่าเขาน่าหวั่นวิตกมากนะคะเพราะว่าจริงๆเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆเนี่ยมันก็มีการแจ้งเตือนมาเกี่ยวกับทางประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะบอกว่าฝนเนี่ยถล่มท่าขี้เหล็กหนักเลยแล้วเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันก็ต้องมาจากทางนั้นนะคะคุณผู้ชมก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับการประกาศแจ้งเตือนให้อพยพออกจากจุดเสี่ยงหลังจากที่ฝนตกจนกระทั่งน้ำท่วมท่าขี้เหล็กนะคะแล้วก็ในส่วนนี้เขาบอกว่าประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยฝนตกแล้วมันก็เริ่มซาลงซึ่งแม้ว่าจะไม่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนครั้งก่อนแต่ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็เฝ้าระวังกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเพิ่งจะผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมใหญ่มายังไม่ถึง1เดือนเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะพื้นที่ที่ฝนตกในอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่จันอำเภอเชียงแสนก็ตรงตามที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้มีการประกาศว่าจะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ก่อนที่อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงมาค่ะอย่างไรก็ตามนะคะฝนที่ตกหนักในวันที่ 30 เกิดขึ้นทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยา
น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อันนี้คือในจังหวัดภาคเหนือที่มีการรายงานมานะคะ นอกจากนี้ค่ะในวันที่ 1 วันนี้ก็จะเพิ่มเติมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าไปนะคะ จะมีฝนตกลงอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่วันที่ 2 ตุลาคมจะค่อยๆซาลงจนกระทั่งถึงวันที่ 3 ตุลาคมค่ะ
นะคะนี่ก็ในส่วนของพื้นที่น้ำท่วมนะท่านผู้ชมนะ เห็นเขาบอกว่าบุรีรัมย์เองก็โดนน้ำท่วม นะ ก็โดนธรรมดาท่านผู้ชมในหลายๆพื้นที่มันก็ต้องโดนเหมือนกันกรุงเทพยังโดนเลย
ท่วมตรงไหนยังไม่ท่วมอีกนิดนึงค่ะ
แจ้งวัฒนะ
ค่ะอ๋อนั้นปกติ
นนทบุรี เห็นเนี่ยท่านผู้ชมเมืองทองธานีน้ำท่วมเห็นไหมนะเขาบอกว่าก็เป็นแหล่งน้ำท่วมอยู่แล้วไหมคุณหมอก็ใช่ก็ไม่เถียงนะพื้นเมื่อไหร่ที่ฝนตกนะกรุงเทพก็น้ำท่วมก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะว่ามันรอการระบายอีกอย่างนี้มันเป็นพื้นที่เอกชนนะพอเป็นพื้นที่เอกชนเขาอาจจะไม่มีการขุดลอกอะไรต่างๆนานาบวกกับมีการก่อสร้างขวางทางน้ำมันก็มีโอกาสน้ำท่วมได้แต่โหท่านผู้ชมนู่นท่วมตลอดนะเขาควรจะจัดการระบบระเบียบของเขาใหม่ให้มันดีขึ้นกว่านี้นะท่านผู้ชมนะแต่ท่านรู้ไหม ว่าน้ำท่วมเสียหายเนี่ยในรอบนี้เนี่ยเสียเงินไปกันเท่าไหร่ 30,000 ล้านนะท่านผู้ชม 30,000 ล้านนะเห็นบอกว่าโดนไปทั้งหมด33จังหวัด ถึงแม้ว่าจะมี57จังหวัดที่เขาเยียวยาให้ก็ตามแต่เห็นบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เนี่ย33จังหวัดที่โดนหนักๆกันไป แล้วก็เห็นแจ้งมาว่าประเมินมูลค่าความเสียหายไปแล้ว 29,845 บอกเป็นตัวเลขเผื่อจะได้แรงบันดาลใจนะ 29,845 ล้านบาทค่ะคิดเป็น 0.17% ของ GDP นะท่านผู้ชมแล้วก็เห็นบอกว่ามีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งหมด3ล้านไร่3ล้านไร่ท่านผู้ชม เป็นพื้นที่เกษตร1,100,000 ไร่พื้นที่อื่นๆอีก1,800,000 ไร่นะ โดยเฉพาะการเกษตรเนี่ยเสียหายมากที่สุดเลย 24,000 ล้าน เสียหายมากสุดนะท่านผู้ชมนะ24,000 ล้านบาทเนี่ยคิดเป็น 82.3% นะนอกนั้นก็จะเป็นภาคบริการแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมแหละ แน่นอนและแน่นอนจังหวัดที่โดนหนักสุดคือ เชียงรายค่ะนะคะเชียงราย แล้วก็รองลงมาก็พะเยา นะแล้วก็ต่อด้วยสุโขทัยพอพูดถึงเรื่องพะเยา ต้องแก้ข่าวให้คุณอัคราคุณอัคราไปเชียงรายอยู่นะ เดี๋ยวจะหาว่า ไปลงแต่พะเยานะท่านผู้ชมนะ อ่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องปัญหาน้ำท่วมแต่รู้ไหมว่าหลังจากน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรตามมา ขยะค่ะ นะปัญหาขยะเป็นปัญหาที่ถ้าไม่มีน้ำท่วมก็แก้ยากอยู่แล้วแล้วยิ่งเจอน้ำท่วมขึ้นมา ข้าวของทุกอย่างเสียหายไปกับน้ำท่านผู้ชมปริมาณขยะที่นับโอ้กี่ร้อยกี่พันตันท่านผู้ชมที่จะต้องหาทางกำจัดทิ้งให้ได้และภาครัฐจะกำจัดอย่างไรมารอฟังกันในช่วงหน้าค่ะ